ความชั่วเนี่ยเป็นความหยาบช้านะ ไม่มีความประณีตละเอียดละออในนั้น ส่วนความดีเนี่ยคือความประณีต มีความดีงามคุณสมบัติที่ประณีต แล้วยิ่งเป็นส่วนของธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นความประณีตละเอียดละออ ที่มีคุณสมบัติของความดีครบถ้วน และอยู่เหนือความดี เหนือความประณีตละเอียดละออ ลึกซึ้ง ความหยาบความชั่วช้าเข้าถึงไม่ได้เลย หยาบมาก ยิ่งเข้าถึงได้ห่างไกลได้มาก หยาบน้อยก็เข้าถึงได้บ้าง ความดีเท่านั้นที่จะเป็นหนทางในการจะเข้าสู่ความประณีตที่ละเอียดละออในระดับที่เหนือความประณีต ดังนั้น การมีเรื่องของศีลไตรสิกขาเข้ามาเกี่ยวข้องในการสายทางเดินมรรคของพระพุทธเจ้า จึงเป็นความละเอียดละออลุ่มลึกลึกซึ้ง ที่ต้องไตร่ตรองพิจารณาและรู้อย่างถ้วนถี่ รู้แจ้งเห็นแจ้ง นั่นคือสายทางของพระพุทธเจ้าและคุณสมบัติของผู้เดินทางอันประณีต